When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ต่อไปนี้นะ ถ้าเราให้ x เป็นตัวแปร แทนจำนวนจำนวนหนึ่ง นักเรียนจะเขียนเป็นประโยคที่ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้ เขียนได้เยอะแยะมากมายนะ ลองหัดเขียนดูก็ได้ นะ อ้าว ดูตัวอย่าง ข้อหนึ่ง ไหนลองเขียนดูสิเอา ผลบวกของ3กับ7น้อยกว่า15ผลบวกของ3กับ7น้อยกว่า15เขียนยังไงเนี่ย3บวก7ต้องเป็นไง ใช้เครื่องหมาย น้อยกว่า นะ ผลบวกของ3กับ7น้อยกว่า15ก็เขียนได้ง่ายๆออกมาปุ๊บเลยนี่ครับนี่3บวก7นี่ครับนี่3กับ7บวกกันน้อยกว่านี่คือเครื่องหมายน้อยกว่าปลายแหลมชี้มาทางซ้ายมือคือทางด้าน3บวก7นะ3บวก7น้อยกว่า15นะ อันนี้เรียกว่า เป็นอสมการที่ไม่มีตัวแปร นะอสมการนั้นจะมีตัวแปรก็ได้ไม่มีตัวแปรก็ได้ แล้วแต่ประโยคที่เขาให้มา แล้วเรานำมาเขียนแทนด้วยประโยคและสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ ข้อนี้เรียกว่าเป็นอสมการที่ไม่มีตัวแปร ทำไมถึงพูดว่าเป็นอสมการเพราะมันใช้ในเครื่องหมายไม่เท่ากับนี่ คือใช้เครื่องหมายน้อยกว่าแทน นะ3บวก7น้อยกว่า15เห็นไหมครับข้อหนึ่งเขียนออกมาได้รูปนี้นะ ไม่มีตัวแปรครับนักเรียนนี่ นะไม่มีตัวแปร ตัวอย่างที่สอง นะตัวอย่างที่สอง ดูตัวอย่างที่สองต่อไปลองเขียนดู5เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง น้อยกว่า9อันนี้มีตัวแปรแล้ว เราใช้ตัวแปรเป็นอะไรล่ะ เขาบอกให้ตัวแปรเป็น x ใช่ไหมอ้าวเขียนดู ก็เป็น5เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ5อะไร 5x แล้วก็ใช้เครื่องหมายอะไร น้อยกว่า แล้วก็เขียนเลข9ลงไป นี่ออกมาแล้ว นี่ 5x 5เท่าของก็5เท่าของ x ก็คือ5คูณ x นั่นเอง นะ5คูณ x ก็คือเขียนในรูป เป็น 5x ก็ได้นะครับนี่เรียกว่า5คูณด้วย x นะ5เท่าของ x นะก็ได้เป็น 5x น้อยกว่า9ก็เสร็จเรียบร้อย เนี่ยไม่ยากใช่ไหมนั่งยิ้มเลย มันไม่ยากนะสมการนี้ไม่ยาก ไหนใครว่ายากบ้าง นะ เดี๋ยวการหาคำตอบอสมการนี่โจทย์อสมการนี่เธอจะยุ่ง นะ นี่เป็นลักษณะของอสมการเท่านั้นนะไม่ยากนะครับ เอาต่อไปข้อ3ลองเขียนดูครับ ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่ง กับ5มากกว่า12เก่งมากผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ ถ้าเราให้จำนวนหนึ่งเป็น x นะแล้วก็เอา x บวกกับ5เข้าไป แล้วก็ใช้เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็ใส่เลข12เข้าไป ได้แล้ว ก็เป็น x บวก5มากกว่า12นี่คือเครื่องหมายมากกว่าไหมครับเนี่ย นะเนี่ยนะที่ครูชี้ให้ดูนะที่ลูกศรเนี่ย นะเราก็ออกมาได้เป็น x บวก5มากกว่า12ก็เสร็จเรียบร้อย นะ ต่อไป ดูตัวอย่างที่4บ้าง นะตัวอย่างที่4นะตัวอย่างที่4เอา เศษ4ส่วน5ของผลบวก ของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ8ไม่เท่ากับ15อันนี้เขียนยังไงเนี่ย นะ เศษ4ส่วน5ของอะไร เศษ4ส่วน5ของผลบวก ผลบวกอะไรอ่ะ ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ8นะเราต้องเขียนตรงนี้ออกมาให้ได้ซะก่อน เศษ4ส่วน5ของผลบวกของจำนวนหนึ่ง กับ8นี่เราเขียนได้ยังไง นะ เราก็เอา ถ้าเราให้จำนวนหนึ่งเป็น x เราก็เอา x บวกอะไรซะก่อน x บวกกับ8ซะก่อน นะ x บวก8แล้วก็ เศษ4ส่วน5ของผลบวกนี่ก็เอาเศษ4ส่วน5คูณเข้าไป การคูณนั้นเราก็นั้นใส่วงเล็บ x บวก8นั้นใส่วงเล็บ นะเพราะนั้นเศษ4ส่วน5ของผลบวก ของจำนวนหนึ่งกับ8ก็คือ x บวก8เนี่ยนั่นเราก็เขียนได้เป็น นี่ครับ เศษ4ส่วน5นะและใส่วงเล็บเข้าไปนี่คือ x บวก8จำนวน1ก็คือ x บวกกับ8เอา x บวก8เข้าไปแล้วก็ คูณด้วยเศษ4ส่วน5นี่เราเรียกว่าเศษ4ส่วน5ของ ผลบวก ของ x กับ8นั่นเอง ไม่เท่ากับนี่ไม่เท่ากับก็ใช้เครื่องหมายนี้ นะไม่เท่ากับก็ใช้เครื่องหมายนี้แทนนี่ ไม่เท่ากับ15ก็เป็นอสมการขึ้นมาแล้ว นะประโยคนี้ก็ นะเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ออกมาเป็นรูปอสมการ นะออกมาได้รูปนี้ นะ ต้องหัดเขียนให้เป็นนะ แบบฝึกหัดชุดที่ 1.1 เนี่ยเขามีให้เขียน นะ ให้เขียน เป็นประโยคสัญลักษณ์ นะ ให้เขียน อสมการนะออกมานะ ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ นะต้องเขียนให้เป็น นะเขาอาจจะ เขียนเป็นรูปอสมการมาให้แล้วก็ได้ แล้วให้เราเขียนย้อนกลับไปว่า นะ ถ้าเราจะเขียน ย้อนกลับไปเป็น ข้อความ นะในทางภาษาเราจะออกมาได้อย่างไร จากรูปอสมการที่เขาให้มาเนี่ย ให้เขียนย้อนกลับไปเป็น นะ ในรูป ของภาษา นะเช่นเนี่ยนะสมมติว่า เขาให้รูปอสมการมาให้เป็นเศษ4ส่วน5คูณด้วยวงเล็บ x บวก8ไม่เท่ากับ15เนี่ยให้เราเขียนย้อนกลับ ไปเป็นภาษาไทย นะเป็นประโยคภาษาไทยเราเนี่ย เราต้องเขียนเป็น เขียนกลับไปกลับมาให้เป็น นะเขียนให้ได้นะครับ จากประโยคภาษาไทยเขียนเป็นรูปประโยคสัญลักษณ์ จากประโยคสัญลักษณ์เขียนกลับย้อนกลับไปเป็นรูป ไปเป็นข้อความภาษาไทยเนี่ย นะต้องเขียนให้เป็น นะ เอาต่อไป ข้อ5มาดูข้อ5นะ อันนี้ นั่นไม่ยากอะไร เศษ2ส่วน3ของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกิน6คำว่าไม่เกินนี่ เราจะใช้เครื่องหมายอะไรเนี่ย ไม่เกิน ฮะ น้อยกว่าหรือเท่ากับหรือว่า ใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ คำว่าไม่เกินเนี่ย ไม่เกิน6นี่แสดงว่ามันมากกว่า6ได้ไหม ไม่ได้ นะตัวแปรหรือ x ที่เราสมมติขึ้นมานี้ มีค่ามากกว่า6ไม่ได้ นะ เท่ากับ6พอดีได้ไหม ได้ น้อยกว่า6ได้ไหม ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะใช้เครื่องหมายอะไร น้อยกว่าหรือ เท่ากับนั่นเอง นะ อ้าวเศษ2ส่วน3ของ จำนวนจำนวนหนึ่ง เขียนออกมาได้เป็นเศษ2ส่วน3คูณ x นะครับนี่ครับออกมาแล้ว นะ เศษ2ส่วน3คูณ x นี่ครับ คำว่าไม่เกิน6ก็ต้องใช้เครื่องหมายนะน้อยกว่าหรือเท่ากับ6คือหมายความว่าเศษ2ส่วน3 x นี้ นะ น้อยกว่า6ได้ หรือเท่ากับ6พอดีก็ได้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราเขียนออกมาเป็นรูปอสมการได้เป็นรูปนี้ นะ เท่าของผลต่าง ของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ4ไม่น้อยกว่า3 สองเท่า สองเท่าของอะไร ของผลต่างผลต่างหมายถึงอะไร ผลต่างหมายถึงผลลบ ผลลบของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ4นะเพราะนั้นผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ4ก็คือ x ลบ4นั่นเอง ถ้าเราให้จำนวนจำนวนหนึ่งเป็น x อะนะผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ4ก็คือ x ลบ4นะทีนี้2เท่าของมัน2เท่าของผลต่างนี้ก็เอา2คูณเข้าไป นะเอา x ลบกับ4แล้วคูณด้วย2เข้าไป เราเรียกว่าเป็น2เท่าของผลต่าง ของ จำนวนจำนวนหนึ่งกับ4ทีนี้ไม่น้อยกว่า3นี่เขียนยังไงเนี่ยไม่น้อยกว่า3นะ ไม่น้อยกว่า3นี่เราใช้เครื่องหมายอะไร คำว่าไม่น้อยกว่า3นี่หมายความว่าเท่ากับ3ได้ไหม ได้ มากกว่า3ได้ไหม ได้ ไม่น้อยกว่า3ไม่น้อยกว่า3หมายความว่าเท่ากับ3ก็ได้หรือมากกว่า3ก็ได้ แต่ต่ำกว่า3ได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เครื่องหมาย มากกว่าหรือ เท่ากับนั่นเอง นะ เพราะนั้นอันนี้ก็ออกมาได้เป็นรูปนี้ครับเห็นไหมครับ x ลบ4นะแล้วก็คูณด้วย2เข้าไปอ่านว่า2เท่าของผลต่างระหว่าง x ลบ4มากกว่าหรือเท่ากับ3เพราะเป็นอสมการขึ้นมาแล้ว เนี่ยเป็นอสมการขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นอสมการนี้ รูปแบบของมันนักเรียนจะเห็นว่าเรา มีหลายรูปแบบ เพราะว่าเครื่องหมายแทนอสมการนั้นมันมีอยู่ มาทั้งหมดก็ประมาณ5แบบใช่ไหม5แบบด้วยกัน เพราะฉะนั้นลักษณะของอสมการนั้นมันจะมีอยู่ทั้งหมด5รูปแบบ นะ ทั้ง5รูปแบบนี้อาจจะมีตัวแปรก็ได้ไม่มีตัวแปรก็ได้นะ เอา ทีนี้ก็จะสรุปแล้วครับโรงเรียน เมื่อเราดูตัวอย่างต่างเหล่านี้มาเข้าใจดีแล้วก็จะสรุปแล้ว ประโยคที่ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ข้างต้น เป็นตัวอย่างของอสมการ นี่แหละครับ เป็นตัวอย่างของอสมการนะจำไหมนะ เนี่ยประโยคที่ใช้เครื่องหมายต่างๆเหล่านี้ นะ เราเรียกว่าเป็นอสมการ หรือเป็นตัวอย่างของอสมการ นะ เราสามารถเขียนอสมการได้ตั้งมากมายเยอะแยะนะ แล้วแต่ข้อความที่เขาให้มานั้น นะเขาบอกมา ว่าอย่างไร เราก็อาจจะเขียนเป็นรูปอสมการขึ้นมาได้ มากมาย นะ ต่อไปครับนักเรียน เราก็จะสรุปแล้ว มาสรุป นักเรียนลองช่วยกันสรุปสิ อสมการคืออะไรครับ อสมการคือความไม่เท่ากันนะถูกต้อง นะ เพราะนั้น ในการสรุปเกี่ยวกับอสมการนี้เราก็ ถ้าสรุป